มาดูกันนะครับ วันนี้ผมซื้อลูกปลาคาร์ฟมาครับ ปรับสภาพน้ำเลยครับ เตรียมตัวที่จะปล่อยลงสู่อ่า เอ่ออ่างบัวครับผม มาครับเตือนครับดูนะครับ ซื้อมาสามตัวซื้อมาเลี้ยงเล่นๆนะครับ มีสีทองสองสีออกแบบเป็นสีขาวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ เดี๋ยวขอตบก่อนนะครับเริ่มต่อนะครับ แกะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ปากขาดนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะจะออกไปเองนะครับ ภาวนาให้มันอยู่รอดนะครับ ช่วยช่วยมันหน่อยครับผม คว่ำถุงลงนะครับ คว่ำถุงลงนะครับ แล้วก็พยายาม พยายามปล่อยครับออกแล้วครับผม นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตัวที่สองมาแล้วครับผม ตัวสุดท้ายครับผม มันจะหาทางออกไม่เจอครับ ออกได้หรือเปล่าหนู ด้านหลังไอ้หนูด้านหลังออกไปแล้ว โอเค หมดเลยนะเกลี้ยงถุงนะครับ มาดูกันสักนิดนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามระยะระยะนะครับ นี่ครับ ซื้อมาสามตัวครับ สีมันออกดำๆครับ สีอ่า ทองสองตัวครับตอนแรกกว่าตอนแรกว่าจะซื้อปลาทองนะครับ แต่ดัน ไม่มีขนาดที่ต้องการนะครับ เลยซื้อปลา ลูกปลาคาร์ฟมาเลี้ยงเล่นๆนะครับ ฝากติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะครับ